เอฟเฟกต์การระเบิดแม่งโคตรสมจริงอลังการงานเวอร์นะ สุดยอดไปเลย ไม่มีอะไรสมจริงกว่านี้อีกแล้วจระเข้ฟาดหางไปหนึ่งทีครับผม หักงวงอายาลานะหนุมานถวายแหวนไป มันไม่ได้ทำบ้าทำบออะไรเลย และนี่คือตัวละครที่ผมไม่อยากจะรีวิว จริง ๆ นะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่แบบรวมตัวละครหลาย ๆ ตัวที่ผมไม่อยากจะรีวิว แต่ก็ต้องรีวิว เพราะว่ากูไม่รู้จะทำอะไรแล้ว รวมหลาย ๆ ตัวมาให้ทุกคนดูเลยแล้วกันนะ ตัวแรกเลยบอมแคทแมวตรงไหนวะ อันนี้เต็มใจวาดแล้วใช่ไหมเนี่ย อะไรแล้วดูระเบิดแบบโอ้ยคุณภาพการสร้างสรรค์เนี่ย ผมให้ 10 เลย เต็ม100ตีคิเจาะ barrier ตี surge ไม่โดน freeze ไม่โดน wave ส่วน surge ตี area ตัวที่2 Clock Cat แมวนาฬิกา นี่มันศิลปะขั้นสุดยอดดีว่ะ เจอกันครั้งเดียวพอนะ ครั้งหน้าไม่เอาแล้ว target คือทั้งหมด ตี freeze knockback ไม่โดน freeze ไม่โดน slow ตี area จริง ๆ แล้วอยากจะนับไอ้ตัวนี้ไปด้วย เป็นอีกหนึ่งตัวที่มักง่ายดี ไปก๊อปภาพจากอินเทอร์เน็ตแล้วก็เอามาลง แต่ว่าตัวนี้ผมรีวิวไปแล้วอะแต่ก็เอามารวมในคลิปนี้ด้วยแล้วกัน เป้าหมายคือเกือบทั้งหมดยกเว้นเลลิกแล้วก็อากุไม่โดน wave ตี area ตีไกลที่สำคัญนะตัวเนี้ยโคตรกาก damage แทบไม่มี แล้วก็ตัวที่4เซกาเทลโอ้โห แม่งเอ้ยแอนิเมชันการเคลื่อนไหวแบบสุดยอดอลังการ โอ้โห ดูสิ ขึ้นลงกระดึบไปข้างหน้า
N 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 N.
อลังการไหมล่ะ target คือทั้งหมด มี skill survive ตี wave ตี surge ไม่โดน freeze ไม่โดน wave ตี area ตัวสุดท้าย ตัวนี้นี่กูบอกเลยภูมิใจนำเสนอ Metal Stick Guy ไอ้มนุษย์ขี้ก้างนะศิลปะระดับอนุบาล เอ้ย ศิลปะระดับสูง target คือทั้งหมดตี knockback เจาะ barrier ตีเจาะโล่ skill กายาเหล็ก ไอ้ขี้ก้างอย่างเงี้ยเนี่ยนะ ตี area โอเค มาเริ่มกันที่ตัวแรกนะ ราคาถูกที่สุดเซกาเทลนะ ไปเลยสำหรับเซกาเทลตัวนี้แอนิเมชันการเคลื่อนที่แม่งบอกเลย สุดจัดประหลัดบอกขนาดประหลัดลาออกแล้วยังบอกว่ากูไม่อยากกลับมาแล้ว เฮ้ย ขึ้นลงขึ้นลง สุดยอดว่ะสุดยอดว่ะแล้วก็ตอนนี้จะมีปีศาจตัวใหม่นะ เป็นพี่หมีแบบสายเขียวนะ ซึ่งพี่หมีสายเขียวนั้นตัวเล็กมากเลยนีโอไปหนึ่งรอบส่งกอริลล่าไปครับผม จังหวะนี้รอบนี้นะ ผมจะส่งแค่เทลไปเท่านั้นนะ ซึ่งเทลในจังหวะนี้บอกเลยโคตรเถื่อนนะ เฮ้ย ไปว่าเขาแอนิเมชันการเคลื่อนที่ไม่เนียน เฮ้ยแต่มันก็แบบไม่เนียนจริงนะ เฮ้ยแต่ว่าเมื่อกี้เห็นหรือเปล่าตอนที่แบบมัน knockback เนี่ยเออมันแบบมีการตาโตเออเอาได้อยู่ได้อยู่เทลราคาถูกมากนะ skill survive ตี wave ตี surge เฮ้ยเอาจริงแล้วมันต้องเถื่อนนะเนี่ย เออ skill ขนาดเนี้ยมันต้องแบบอภิมหาเถื่อนแล้วแต่ประเด็นคือมันไม่ได้โจมตีหรือเปล่านี่ไงอุ้ยสังเกตตอนที่แบบ knockback เว้ยมันจะแบบมีท่าตกใจเล็กน้อยนะ แต่ว่าตอนที่เคลื่อนที่เนี่ยทำไมหางมันไม่หมุนวะ นีโอไปหนึ่งรอบครับผมแล้วนีโอนี้มันยิงไปไหนวะเนี่ย <laughs> มันไม่ได้ยิงจากฐานผมไปแบบ ฐานเขานะมันยิงแบบโอ้บันบันมานะแล้วก็โจ๊กเกอร์มามันยิงแบบพุ่งตรงอ่ะแล้วฟังเสียงดีๆ เสียง wave ยังไม่หยุดเลยนะนีโออีกหนึ่งรอบไม่ติดนะเพราะว่าตอนนี้แม่ง bug อยู่ <laughs> ไม่ติดไม่ติดเข้าหลังผมไม่ยิงนีโอแล้วมีเทลกับกอริล่านะบอกเลยบันบันหลากสีนะเอาชนะเทลไม่ได้หรอกด้วย cooldown ที่สุดแสนจะเร็วนะแล้วปืนนีโอ หนวกหูเหลือเกินแม่งปืนนีโอไม่ยอมจบเลยเนี่ยแล้วจังหวะนี้นะบันบันแม่งโดนเซิร์กไปกระจุยกระจายแต่ว่าบันบันยังไม่ตายส่วนป้อม relic ฝั่งเขาแม่งก็ยังยิงอยู่นะฝั่งผมโดนสาบอยู่ oh my gosh จะไม่ไหวนะเนี่ยเทลจังหวะนี้ยังไงดีเทลเท่านั้นปล่อยแค่เทลเท่านั้นเหมือนว่าปืนนีโอจะเงียบเสียงไปแล้วสงสัยมันยิงไปดวงจันทร์แม่งไกลเหลือเกินนะเทลตัวเดียวอาจจะเอาไม่อยู่นะเนี่ยไม่อยู่จริงๆด้วยไม่อยู่แล้วแหละจังหวะนี้ผมจะต้องใช้ Red Eye Black Cyclone นะขึ้นไปปั่นปิ้ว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 ไม่อยู่ว่ะเฮ้ย Red Eye Black Cyclone รัวๆตั้งแต่มี patch ใหม่มานี่บอกเลย cooldown อะไรไม่มีละไม่สนใจ cooldown แล้วเนี่ยแล้วดูการเงินเต็มตลอดไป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  Red Eye Black Cyclone ตัวเดียวเหมือนว่าจะเอาไม่อยู่นะเนี่ยแล้วบันบันมันบ๊อบมาหรืออย่างไรส่งเทลไปรัวๆเหมือนว่ามันจะต้องแบบรอเสียงปืนนีโอหมดอ่ะมันถึงจะสามารถยิงปืนนีโอซ้ำได้ oh my gosh อะไรวะเนี่ยบันบันแค่2ตัวนีโออีกรอบหนึ่งไม่ติดนะเพราะว่าแม่งเสียงนีโอยังไม่จบนะโอเค Red Eye Black Cyclone ไปรัวๆฮัลโหลบันบันกูถามจริงนี่มึงจะไม่ตายเลยเหรอวะเนี่ยส่งฟิลิบัตเตอร์มาครับผมเดี๋ยวมันคืนชีพ โอ้ยว่าทำไมไม่ตายที่แท้มันคืนชีพนี่เอง Red Eye Black Cyclone ขึ้นไปปั่นครับผมจะยังไม่ส่งตัวอื่นไปเยอะแยะนะค่อยๆรีวิวไปทีละด่านทุกคนจะได้แบบเห็นถึงความศักดิ์สิทธิ์ของเซกาเทลนะรอจังหวะนี้ Red Eye Black Cyclone ถึงหน้าบ้านแล้วครับผมปั่นปิ้วปิ้วปิ้วแล้วเรียบร้อยชนะไปตัวที่2ที่จะรีวิวนะครอกแคทนะแมวนาฬิกาจังหวะนี้แมวนาฬิกาแม่งกระจอกเหลือเกินนะโอ้โหสู้ชาวไซย่าไม่ได้เลยเปลี่ยนด่านชาวไซย่าแบบมันเน้นเกมเร็วอ่ะสู้ไม่ได้แมวนาฬิกาไปเพิ่มนะแล้วจังหวะนี้เจอเอเลี่ยนจากต่างโลกนะไม่ใช่สิจากต่างดาวเคราะห์นะโอเคต่างโลกกับต่างดาวเคราะห์ มันถือว่าเป็นศัพท์เดียวกันเปล่าวะถ้าพูดต่างโลกทีไรมันเหมือนแบบเป็นแนวอิเซไคอ่ะนีโอไปหนึ่งรอบไม่ยิงไปทำมะเขืออะไรเล่า โอ้โหทีนี้แม่งรำคาญเสียงนีโอเลยไม่เอาสิโอ้ บันบันไม่ได้ตีนะบันบันเป็นตัวที่ตีเร็วนะแต่ว่าเหมือนว่าชาวไซย่าจะตีเร็วกว่าโอ้โหจังหวะนี้แมวนาฬิกาเห็นหน้าตากีกี้อย่างนี้แต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยแม่ง freeze รัวๆเถื่อนนะเนี่ยทั้งเถื่อนและ knockback บ้านะอย่าบอกว่าส่งแค่ตัวเดียวไปเอ้าเอเลี่ยนโดน freeze ไปแล้วด้วยเอา <laughs> ไว้นะอย่านะอย่าบอกว่าจะชนะบ้านง่ายๆอย่างนี้นะ เดี๋ยวนะดันไปสุด map แล้วหรือเปล่าสุด map แล้วตีบ้านเขาไม่ได้อะแย่ละแมวนาฬิกาผมยังไงดีทำไงดีวะเนี่ยจังหวะนี้ก็ stack freeze ไปรัวๆนะโอ้งงงงงงไอ้มนุษย์แล้วกูจะได้ขยับไหมเนี่ย มันก็เถื่อนนั่นแหละแต่ประเด็นคือฆ่าศัตรูไม่ตายเว้ย damage น่าจะน้อยไปจะเพิ่มตัวช่วยเป็นฟิลิบัตเตอร์ก็ไม่ได้แมวตันอยู่ทำไงดีวะเนี่ยกู
ห้องปีบเดี๋ยวเราช่วยเคลียร์แมวเองนุชอะเฮือ
ไอพี่หมีสายเขียวอ๋อติดตรงบันบันเหล็กไงบันบันเหล็กมันตบไม่เข้าโอเคปล่อยฟิลิบัต บันบันเหล็กมันตบไม่เข้าเพราะว่าเป็นตัวเหล็กต้องส่งตัวคีไปได้เฮ้ยส่งฟิลิบัตเตอร์ไปทำมะเขืออะไรล่ะจังหวะนี้เลดไอแบ็กไซโคนะขึ้นไปปั่นนะบันบันจังหวะนี้กระตุกกระตุกนะ โอ้โห Metal Stick Sky ไปเลยโอ้โหแอนิเมชันการโจมตียังเดือดนะ750ดู
กาลิกาลิกาลิโอ้โหแม่งเอ้ยศัตรูโคตรเถื่อนไปเลย
ป่าแม่งฟีดผมนะแต่ว่าแล้วยังไงล่ะไอ้มนุษย์ขี้ก้างนั้นเห็นหน้าตาอย่างนี้แต่แม่งเถื่อนนะเนี่ยคือมันมาเร็วมากน่าจะเป็นตัวที่เร็วที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอแล้วเร็วสุดๆเลยต่อมาบอมแคทไปเลยบอมแคทโอ้บอมแคทก็เคลื่อนที่เร็วแต่ว่ามนุษย์ขี้ก้างนั้นปรับเข้าไปหนึ่งทีนะเคลื่อนที่เร็วกว่าเยอะครับผมจังหวะนี้บอมแคทก็พุ่งเข้าไปแล้วระเบิดตุ้มตามนะเอฟเฟกต์การระเบิดแม่งโคตรสมจริงอลังการงานเวอร์นะสุดยอดไปเลยไม่มีอะไรสมจริงกว่านี้อีกแล้วไปเจอศัตรูที่เถื่อนที่สุดกันดีกว่าศัตรูที่เถื่อนที่สุดนั่นก็คือพระเจ้าเข้าใจถูกป่าวะเนี่ย
จิบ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 พระเจ้าพ่อเถื่อนน่ะโคตรกากเลย
ไอ้เจ้าไก่งวงตัวนี้นี่มันดูถูกพระเจ้าเอาเลยสติ๊กกี้แมนนะจังหวะนี้พระเจ้าระเบิดมาเรียบร้อยนี่โอ้อย่ายิงยิงไปทำมะเขืออะไรล่ะโอ้ จำไม่ได้สักทีว่าอย่ายิงนะแล้วจังหวะนี้บ้านผมโดนโจมตีอยู่ฮัลโหล สติ๊กกี้แมนฉันก็นึกว่าแกจะเถื่อนโอเคจังหวะนี้นะสติ๊กกี้แมนเข้าไปตบพระเจ้ารัวๆนะพระเจ้าแบบใช้ท่าโคจสารฟาดงานะท่านี้หรือเปล่าจระเข้ฟาดหางไปหนึ่งทีครับผมหักงวงอายาลานะหนุมานถวายแหวนไปมันไม่ได้ทำบ้าทำบออะไรเลย <laughs> พระเจ้ามันก็แค่เก๊กท่าสติ๊กกี้แมนเถื่อนกว่าเว้ยกอริล่าคอกแคท เมทัลสติ๊กกายบอมแคท มีแค่บอมแคทตัวเดียวเท่านั้นเนี่ยที่แบบตีคีนะกาลิกาลิกาลีคีแล้วยังไงวะกอริล่าน่ะถึกนะเว้ยแล้วจังหวะนี้นะเจอแบบบอสซอมบี้ที่เป็นตัวสีขาวนะนี่มันพลังศักดิ์สิทธิ์นี่นะศักดิ์สิทธิ์แล้วยังไงเฮ้เจอแบบแก๊งแมวที่ผมไม่อยากจะรีวิวเข้าไปนะพวกแกนั้นจะต้องยอมซีโรลาบนะแล้วในจังหวะนี้ครับผมก็ส่งแม่งทุกตัวไปแล้วชนะไปเลยมา ด่านนี้เจอเข้ากับราชาปีศาจนะกอริลลาไปก่อนหนึ่งทีตามไปด้วยเทลนะเทลเข้าไปในจังหวะนี้ไม่โดน wave แม่งอย่างเถื่อนนะเพราะว่าเทลนั้นบินได้นี่เองก็เลยแบบไม่โดน wave นะ
โอ๊ตเพอเจอแล้วนุช
เฮ้ยไม่ได้เพอเจอเว้ยก็มันบินอยู่ wave มันมาตามพื้นเทลก็เลยแบบไม่โดน wave ไงนี่คือสมมติฐานขั้นสุดยอดนะโอ้โหแล้วจังหวะนี้นะหมูป่ามารัวๆนะหมูป่าที่ตีเร็วนั้นจะต้องเจอเข้ากับแมวนาฬิกาครับผมแล้วจังหวะนี้ราชาปีศาจก็ตายไปแล้วด้วยบารานุภาพของเซิร์กแม่งเซิร์กเป็นฝูงนะหมูป่าเทวดาก็มาแล้วนะแต่ว่าหมูป่าเทวดานั้นเจอกอริลลาเหล็กแค่2ตัวเท่านั้นนะหมูป่าก็แบบต้องสิ้นลายกลายเป็นเนื้อลายหินอ่อนนะได้ยังไงวะแล้วจังหวะนี้หมูเทวดาก็แตกไปเรียบร้อยบ้านแตกไม่เห็นบ้านเลยโอเคประมาณนี้แล้วกันนะขอบคุณทุกคนที่มารับชมครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ